สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันกับช่องน้องเจี๊ยบสะใภ้พ่อแร Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะน้องก็จะมาบอกเคล็ดลับดีๆนะคะ ในการปลูกดาวเรืองของเรานะคะ วันนี้ก็จะมาบอกเรื่องการเจาะท่อและการวางสายน้ำหยดของเรานะคะทุกคน นี่นะคะ ท่อหนึ่งเส้นนะคะ เพื่อนๆเราจะเจาะได้สามรูนะคะ นี่นะคะ สามรูระยะห่างของการเจาะนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็น หัวท่อนะคะ นี่เป็นหัวท่อของเรานะคะ รูแรกนะคะน้องจะเจาะห่างกัน จากหัวท่ออยู่ที่แปดสิบเซนนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะแปดสิบเซน แล้วก็ รูที่สองและรูที่สามนะคะ ให้เราเจาะ หนึ่งเมตรสามสิบสามเซนนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นรูที่สองนะคะ รูที่สองแล้วก็รูที่สามนะคะ ให้เจาะห่างกันหนึ่งเมตรสามสิบสามเซนนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะหยิบจับท่อเส้นไหนนะคะ เราก็จะนำมาต่อกันได้อย่างลงตัวนะคะ แต่ให้เรา เน้นนะคะ ท่อทุกตัวนะคะ เราต้องเจาะให้เท่ากันหมดนะคะ เพื่อนๆ จากหัวท่อนะคะ ให้เจาะห่างจากหัวท่อรูแรกก็คือแปดสิบเซนนะคะ ก็ต้องเป็น แปดสิบเซนหมดทุกเส้นนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น ร่องเดินตัดดอกของเรานะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ระยะห่างหนึ่งเมตรสามสิบสามเซนนะคะ ถ้า ต้นดาวเรืองของเราเป็นดอกแล้วนะคะ เพื่อนๆ เขาก็จะแตกพุ่มออกมาอีกนะคะ ระยะร่องเดินของเราก็จะเหลืออประมาณหนึ่งเมตรนะคะ เพื่อนๆ ไม่แคบจนเกินไปนะคะ เราก็จะเดินตัด ดาวเรืองได้อย่างสะดวกนะคะ แล้วเขาก็มีข้อดีด้วยนะคะ เวลาที่เรา นำรถพรวนดินเข้านะคะ เพื่อนๆ เราก็จะเข้าได้อย่างสะดวกนะคะ ไม่แคบจนเกินไปนะคะ นี่นะคะเป็นเกร็ด ความรู้ดีๆของเรานะคะสำหรับ เกษตรกรผู้ปลูกดาวเรืองมือใหม่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวน้องพามาดูนะคะแปลงนี้น้องเพิ่งปลูกไปนะคะ ระยะห่างของการปลูกดาวเรืองนะคะ เพื่อนๆจะห่างกันที่สามสิบเซนนะคะ นี่นะคะ สายน้ำหยดของน้องจะวาง หนึ่งเส้นนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสะดวก จะวางเป็นสองเส้นก็ได้นะคะ เราก็ต้องเจาะรูเพิ่มนะคะ ถ้าวางเป็นสองเส้นเขาก็จะมีข้อดีนะคะ ก็จะทำให้เวลาที่เรา ให้น้ำนะคะ ก็จะเปียกเร็วนะคะ เพื่อนๆประหยัดเวลาไปอีกนะคะ นี่นะคะ สายน้ำหยดของน้องนะคะ จะห่างกันสิบเซนนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ สิบเซนติเมตรนะคะ ข้อดีของเขาก็คือจะทำให้เขาเปียกเร็วนะคะ เวลาที่เราให้น้ำก็ประหยัดเวลาได้เหมือนกันค่ะ แนะนำให้เป็นสายน้ำหยดห่างกันสิบเซนนะคะ นี่นะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ วันนี้น้องขอฝากช่องด้วยนะคะเพื่อนๆ ช่องน้องเจี๊ยบสะใภ้พ่อแล Channel นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดเคล็ดลับดีๆนะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ก่อนใครเลยนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้น้องไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ